สบายดีฉายเดี่ยวเด้อมื้อนี้ฉายเดี่ยวสิพาทุกคนมากินเมี่ยงเมืองหลวงแซ่บๆฝีมือแม่ตุ๊ป้อมเด้อนี่แมงครัวใหญ่ นี่ อันนี้ผู้ร่วมอุดมการณ์ <laughs>
อันนี้เป็นนักชิม
นี่คือนักซิม วิธีการพันบ่ยากเลยอย่างซี่เนาะอันนี้ถือว่ากินเป็นเทื่อตำอิดเด้หัวสิงไคแล้วก็อีหยังอันนี้
ผสมหอมป้อม
ผสมหอมป้อมอีกเทื่อนึงเอาก็โกยลงไปใส่นี่ปึ๊บ แล้วก็บักเลนแล้วแต่มักหลายมักหน่อยใส่ลงไป 2-3 หน่วยอย่างก็ว่ากันไปขออนุญาตใส่มือเด้อเพราะของจังซี่มันต้องใส่มือถั่วดินแล้วก็แคบหมูบาดท้ายใส่อย่างอีก
ตักหน้าใส่
ตักหน้าใส่ก็สิมีหยัง
น้ำเมี่ยง
หน้าก็มีแต่ข้าวแห้งใส่หมู
ข้าวแห้งใส่หมูแล้วก็เจียวบักเทียมใส่ห้อยหน้าเดี๋ยวขออนุญาตวางแนวพันก่อนตาสิเป็นอย่างซี่นี่ออกแล้วๆแน่หน่อยเพราะว่าเอาไปตำก็ ป้ายใส่พันเขาเลย นี่จังซี่หน้าตาเป็นจังซี่เลยแล้วก็เอาไปจืนใส่ลงไปปักลงไปนี่เบิดหน่วยเลยแล้วหลังจากนี้เฮ็ดจังไดล่ะพี่น้องสแต็กตัว <laughs> ม้วนเข่าเด้อม้วนเข่าจังซี่ปั๊บยอมันเข่ากลุ่มมันเข่าน้ำกันเบิด แล้วก็เงียงข้างสิ
นกป้อย
เป็นจังได
มันเป็นจังไดบัดนี้ลงท้องบ่
อูมามิ แซ่บหลาย very good นู่นนะเป็นตาพอตู้เผยเนี่ย
เอ้ยกำลังประกอบนี่นะสลัดใส่สองใบมันจังใหญ่จังยัดเข้าเต็มแบนเลยอันนี้ใส่ ปักเลนใส่หลังจากเสร็จแล้วอัดเข้าไปในปากบัดนี้
เงียงข้างน้ำ
เนี่ย
เงียงข้าง โอ้ทู รสชาติดี นี่
กัดน้ำลังเอาไว้
มันแน่ very good <laughs> เอาแต่นี่ตายตา
อันพันละเดี๋ยวพันใหม่ก่อนนะ
ว่าเป็นหยังเอานี่ละ
อันนี้มันใส่เบิดทุกอย่างแล้วมันคือว่าหลายมันใหญ่กระดิกกระโดดมันสิเข้าปากได้มั้งนี่
โอ้ยอ้า
ย่านมันเข้าปากบ่ได้นี่นะเฮ็ดแนวใดเนาะเดี๋ยวก่อนเบิ่งดีๆก่อนนะคักๆก่อน
ย่ำเธอน้อย
เข้าไปเลยบัดนี้เข้าไปเลยได้บ่
ได้ โอ้เจ้าก็มากินคำเยอะกันตัวเนี่ย
ของแซ่บ
โอ้โห แล้วเบิ่ง TikTok ไลฟ์มีการโต๊ะไปแต่นี่ตามแม่ตุ๊กป้อมเนาะ
นี่ต้องเอาเกี่ยวใส่น้ำนี่สิ นี่ตวดลงไปยังสิ
คือเว้ย
พริกน้ำเข้ามานี่ นี่
นี่
อ้ำบัดนี้ทาย่ำเด้บัดนี้เด้อ
ต้องเอาว่า
โอ้ตาเลือกตาส้นเลย
สุดยอด
กินเหย้าคนเบิ่งนี่ถนัดเลยเนาะ <laughs> จังได
แซ่บ เมี่ยงเมืองหลวงพระบางแซ่บสุดเมืองมรดกโลกของประเทศลาว
อันนี้คำที่เราได้ละ
คำที่3ที่4แล้วนี่นะมันเป็นสมุนไพรจะมีประกอบด้วยหัวสิงไข่บ่บักเลนหลายๆอย่างพุ่นมาจากเมืองหลวงพุ่นนี่หลวงพระบางเมืองเหนือของประเทศลาวเด้อไอ้น้อง เฮ็ดด้วยตุป้อมคนสวยนี่แหละ
หนูตุ๊ปอมคนสวย
ใส่หน้านี่ก็ต้องเข้าหลายๆนี่
อืม
ปึ๊กฮีดเข้าไปจังซี่
ใส่หน้าหลายๆแม่งแซ่บนี้นะ
บัดนี้ก็ อัดเข้าไปอีกนี่
แซ่บน้ำหนาวนะ
อัดเข้าไปปุ้มเข้าไปจังซี่แหละ
น้ำมันสิ
อืม
เอาเข้าปากจังซี่
โอ้ยเขาบ่ใส่ที่หมูซ้ำ
โอ้โถโอ้โถ กลับไปเพชรใส่น้ำ
เบิดหน่วย
โอ้โถ
Okay.
Oh no! Huh?